สวัสดีครับพี่น้อง FC ป๋าต่อไร้พ่ายทุกท่านนะครับมาเข้าสู่หมวดวิเคราะห์วิจารณ์เจาะลึกจบตรงนี้กับป๋าต่อไร้พ่ายนี่ครับสวัสดีวันศุกร์ นี่ครับที่9พฤษภาคม68ครับวันนี้สโลแกนป๋าครับนั่งข้างป๋าครับมันจะสำไดนี่ครับสบายสบาย นะครับวันนี้เก็บมาฝากครับในเกาโซซีเรียอิตาลีครับเอซีมิลานเจอกับทางด้านโบโลญญา 01:45 นะครับคู่นี้เป็นคู่ นะครับมาเล่นในเกาโซ่ก่อนที่ทั้งสองทีมนะครับจะไปชิงชนะเลิศใน ฟุตบอลอิตาเลียคัพนะครับระหว่างเอซีมิลานกับโบโลญญา นะครับปัจจุบันครับนะครับเอซีมิลานนะครับอยู่อันดับที่9นะครับของตารางนะครับแล้วก็โบโลญญานี่อยู่อันดับที่7นะครับ เกมทั้ง2ทีมครับยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับเรามาดูแต้มนะครับ เจ้าบ้านครับเอซีมิลานปัจจุบันมี57แต้มนะครับโบโลญญามี62แต้ม นี่ครับลงสนามเท่ากันครับ35เกมนะครับแต้มนะครับทางด้านโบโลญญานะครับทีมเยือนวันนี้มีดีกว่านะครับแต่เกมนี้ครับก็นะครับจะไม่มีผลอะไรแต่ศักดิ์ศรีมันคมอยู่นะครับพี่น้องสินะครับเกมนัดแรกครับที่เล่นในบ้านของนะครับไอ้โบโลญญานะครับ เป็นทางด้านนะครับโบโลญญาครับที่เบียดเอาชนะเอซีมิลานก่อน 2-1 นะครับเกมนี้ก็กลับมาเล่นในเอซีมิลานนะครับโจทย์วันนี้ครับเขามองว่าทั้ง2ทีมครับไม่มีอะไรกันนะครับ ทั้ง2ทีมนี้ต้องไปเจอกันนะครับในเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับในเกมอิตาเลียคัพฟุตบอลถ้วยของอิตาลี นะครับสูสีกันอยู่ครับโดยวันนี้ครับแต่ว่าความเขี้ยวนะครับทั้ง2ทีมต้องเล่นครับมันรู้ใจกันแล้วโอกาสเสมอกันเป็นไปได้สูงนะครับโดยโจทย์ของเอซีมิลานครับ มันมีดีกว่าทางด้านโบโลญญาอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผมว่าเจ้าบ้านวันนี้ครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านเท่านั้นแหละนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยคู่นี้ครับในเกาโซซีอาอิตาลี ยังไงครับ ปีศาจแดงดำครับเอซีมิลานครับวันนี้จะมีดีกว่าทางด้านโบโลญญาแล้วเกมนี้ครับจะให้เป็นเกมเบียดนะครับล้างตาเกมแรกที่แพ้ นะครับ ที่เอซีมิลานไปเล่นในบ้านของโบโลญญายังไงครับวันนี้ล้างตาหน่อยสำหรับนะครับเอซีมิลานมองเอซีมิลานครับจะชนะโบโลญญา 1-0 นะครับวันนี้วันศุกร์นะครับสโลแกนจุกๆหน่อยเจอกันในสำนักนะครับโชคดีครับนะครับให้มองครับเอซีมิลานโชคดีครับ